ออกมาแล้ว Hi ทุกคน ใช่ค่ะ วันนี้คือวันเกิดคุณแม่ เดี๋ยวจะมาแค่แป๊บเดียวนะคะ มาแวะมาทักทาย แป๊บนะ แบตหมด แบตหมดจ้า ชาร์จละ วันนี้คืองานหนูค้างเยอะมากนะคะ หนูก็เลยจะมา <coughs> อ้าว เสียงแหบไปละ หนูก็เลยจะมาไลฟ์แค่แป๊บเดียว เพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องไปนั่งเคลียร์งานนะคะ แล้วก็ทำอาหารไปด้วยเนี่ย กินสุกี้ ทุกคนรู้ไหมหนูชอบกินสุกี้มาก หนูกินได้ทุกวัน ลุงถึงไทยหรือยัง ยังค่ะ เพิ่งจะขึ้นเครื่องใจเย็น ถึงพรุ่งนี้ค่ะ นั่งดีกว่า สูงไปไหมทุกคน ฮึบ <coughs> ไลฟ์ไปทำไปได้เปล่า ได้นี่ไง ทำ อีปูอัดนี่มันมีไอ้นั่นปะเนี่ย สองสอง อุ๊ย แน่น HBD คุณแม่ขอบคุณค่ะทุกคน สุกี้ใส่อะไรบ้างครับ ใส่ทุกอย่างที่อยากกิน ใช่ นั่น นั่น นั่นมีคนตอบแทนแล้วว่าเครื่องของผมทำงานต่อเลย เห็นไหม FC เขาก็รู้อยู่แล้ว ถามหนูทำไม เมื่อวานหนูส่งจุ๊บแต่ว่ามีคนตัดไปก่อน หนูบายบายมั่วแล้วหนูก็กดปิด แต่ว่าตัดมาไม่หมดใช่ไหม หรือว่ารูปหนูมันหายไปก่อนเองอะ หรือหนูมั่วแล้วกดปิดเร็วเกิน แล้วมันเลยไม่เห็นตรงนั้น หนูชอบกินอันนี้มาก ปูอัดอะ ถึงจะรู้ว่ามันเป็นแป้ง ทุกคนน้ำหนักหนูขึ้น3โลแล้วนะ หนูจะเริ่มลดแล้ว เชื่อเหอะ ต่อไปนี้ห้ามพิมพ์ว่าให้กินนะ ต่อไปนี้ห้ามพิมพ์ว่าทำไมไม่กิน ห้าม ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนที่แบบหนูไม่ได้กินอ่ะ ไม่ต้องถาม เพราะว่ามันทำให้หนูหิว เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะทุกคน หน้าเริ่มกลมนั่น ดูพูดเข้า ฉันจะลดน้ำหนักค่ะ <coughs> อะไร คนดูผิดใช่ โทษทุกคนอะ แนะนำเยลลี่หน่อย ชอบกินเยลลี่ของญี่ปุ่นอะ ชอบพุชโชแล้วก็ชอบอีกอันที่มันเป็นแบบศูนย์แคล อร่อยอร่อย คุณแม่เพิ่งซื้อมาให้เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดู รถกี่โมง ตอนนี้แหละ ไปทะเลไม่สวยแน่ จะได้ไปเมื่อไหร่คะ เอาจริง ว่าจะชวนคุณแม่ไปอยู่เนี่ย อยากไปทะเลมาก ทุกคนจะเลิกกินแล้ว น้องบอกว่าแวะดูทีไรพี่กินทุกที ไม่ อันนี้มันเป็นแบบว่าเวลากินนะคะ เพิ่งกลับไปดู50คำถาม อยากจะลบทิ้งแต่ก็ เก็บไป เพราะมันเป็นคลิปแรก แต่คือหน้าตาตลกมาก หยุด ใครก็ได้ส่งเครื่องสำอางไปให้น้องเขาหน่อย กระบี่อะไร ไม่มี ไม่มี กระบงกระบี่ คุณลุงพูดเล่นมั้ง มั่ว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 ทุกคนมั่ว ป้อน FC ไม่แบ่งครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าหนูทำสุกี้หม้อใหญ่แค่ไหน กินคนเดียว อะไรวะ นั่น ได้แสดงมิตรภาพในคราบศัตรูไหมครับ ได้รับไปรับเชิญค่ะ เป็นปรางเด็กเอ๋อ เป็นเด็กเอ๋อ จะใส่ทุกอย่างพร้อมกันไปเลย ง่ายดี เดี๋ยวแบบ อุ้ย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 นั่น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  นั่นว่าแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไม่ใช่แล้วแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว อ๋ออย่าใช้มีด โอเค โอเค ห้ามเห็น ห้ามเห็น คนมา I love TikTok I love TikTok กระตุกเพราะอะไรอะ แบตก็ยังอยู่นะทุกคน <coughs> เฮ้ย อ๋อ โอเค อู้ อู้ทำไม เดี๋ยวให้ดูแป๊บ คนงงไลฟ์อะไร ให้ดูหรอไป ทุกคนเห็นยัง ดูนี่ ดูนี่ เห็นปะวะ เยอะมาก หม้อนี้หนูกินคนเดียว ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม เน็ต9 บาทเลยทุกคน วันนี้หนูเพิ่งจ่ายค่าเน็ตไป1,300 9 บาทอะไร จ่ายเองด้วยเซ็งจัดเลย โดนบูลลี่อีกนั่นเน็ต7 บาท ดู โดนบูลลี่ กินคนเดียวจริงเหรอ ใช่ค่ะ ก็หนูชอบกินสุกี้อะไม่ทุกคนแต่ว่าหนูกินได้หลายมื้อ กินสองมื้อ ได้กินมื้อเดียวสักหน่อย ขอบคุณค่ะ เน็ตข้างบ้านอะไรทุกคน ข้างบ้านไม่รู้เน็ตเขาโย่ <laughs> ขอมือหน่อย ขอมืออีกแหละ ขอมือไปทำไมอ่ะ ขอเสื้อมันย้วยหรือมันเป็นดีไซน์ ทุกคนชุดนอนมันก็ต้องเป็นแบบนี้มันถึงจะสบาย โอ๊ยวันหลังจะใส่ hoodie ไลฟ์ตลอดแหละ โดนบูลลี่ ขอเสื้ออยู่ อันนี้ชอบกินไหม ใช่ค่ะ ทุกคนเอาจริงนะมันย้วยไปมันไม่เห็นอะไรหรอกเอาจริงคอมันแค่เนี้ยมันเป็นสนุปปี้ไง หนูชอบสนุปปี้ทำไมอ่ะ <laughs> แม่ง <laughs> ทักซะเขินเลย ขอเสื้ออยู่เป็นดีไซน์ ฮาวะ ขอท่าเป็ดอีกแล้ว อีกแล้ว ไปดูมีมเอานะคะ มันได้หรือยังเนี่ย หนูชอบแบบว่าเปื่อยๆเลยอะ ได้ละ ได้ละ คิดว่าได้ละ ยังไม่จบ ยังไม่จบกับคิตตี้ เดี๋ยว หานั่นก่อน เสื้อวินเทจ เออ เสื้อวินเทจราคากำลังขึ้น ระวังเถอะครับ เกิดผมมา ประมูลได้เป็นพันคุณจะตกใจ ไม่ได้หรอก พูดไปเรื่อยอะคนไทย ล้อเป็ดหน่อย เป็ดเขาก็ล้อเรา เขาบอกเสมอนี่ต้องดีใจขนาดนี้เลยเหรอ ใช่สิครับ ก็ผมมันที่14อะ <sighs> กราบกราบอีกรอบ ไม่เอา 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 ลุงมาไหมครับ ไม่มาค่ะ เขาอยู่บนเครื่องบินนะคะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังค่ะ 13แล้วนะ อ๋อ 13แล้ว เออ ใช่ใช่ใช่ ไปรับไหม ไม่ไปค่ะ ทำการทำงานเนาะ ชีวิตเรามีงานมีการทำเนาะ หนูก็ต้องทำทั้งงานออฟฟิศทั้งถ่ายงานนู่นนี่นะคะ เสื้อคอกระเช้าหรือเปล่า ไม่ใช่จ้า เฮ้ย เดี๋ยว ปิดไฟก่อนเลย ร้อนจัดเลย อู้ นี่นะคะ คือ สุกี้ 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 ทำอะไรกินเนี่ยค่ะ เห็นปะ โอเค พอละ ไปต้มมาม่าตามละ อ้าว เอาเลย ช่องเรา กินตลอดอยู่แล้ว เฮ้ย ทุกคนอย่าทักนะ ไม่มีนะเหนียงอะไรอะ ไม่มี ไม่มี ถังแก๊สวินเทจ แน่นอน เออ บ้านอื่นเขาเป็นเตาไฟฟ้ากันหมดแล้ว เรายังใช้แก๊สอยู่นะคะ ทำกินตามเลย เอาเลย ทุกคนอย่าบูลลี่นะคะ เจอกันอาทิตย์หน้าฉันผอมแน่ ใช่ปะ รู้ปะวันเนี้ย เดินไปแบบ 7 โล ก็ไม่เยอะนะ เอาจริง เดินช้อปปิ้งยังเยอะกว่าอีก วันนี้ไม่วิ่งค่ะ คือหนูไม่ชอบวิ่ง หนูเดินไปเรื่อยๆ โต๊ะสองสั่งเพิ่มนั่น จะได้กินน้ำจิ้มสุกี้แล้วที่ซื้อมาจากงานกาชาดกว่าจะได้กินอ่ะ คิดดูสิ คือฉันชอบกินสุกี้มากนะคะ ฉันถึงซื้อน้ำจิ้มสุกี้มาเยอะมากมายขนาดนั้น พอแล้วมั้ง เติมน้ำอ้าว ปึ๊บ เดิน7กิน10เดินเดิน7กิน100โอ้โห มาเรียกหนูเจ๊ ตัวเองอายุเท่าไหร่ ตัวเองอายุเท่าไหร่จ้ามาเรียกฉันเจ๊อ่ะ ฉันเป็นพี่เธอจริงหรือเปล่า ฮะ ฮะ คุณลุง ฮะลุง ตีเนียนเลยนะ ตีเนียนเลยนะลุง มาเรียกฉันเจ๊อ่ะ แก่กว่าฉันตั้งกี่รอบ นั่นป้าอีกแล้ว ใครเรียกป้าขอให้ได้แฟนแก่ ถูก ใครเรียกป้าขอให้มีแฟนแก่ ทุกคนแป๊บนึงขอยกถ้วยก่อน อะไร <laughs> พิมพ์อะไร แต่ละคน <coughs> อย่าบูลลี่อายุเรา เฮ้ย เดี๋ยวหนูปิดแก๊สก่อน เดี๋ยวลืมปิดแก๊ส มันจะเกิดเหตุ ปิด ฝั่งไหนปิด ฝั่งนี้ ทุกคน มันไม่ใช่เหนียง มันคือแบบ คอ บอกเป็นคนๆไปนะบีมยังไม่แก่ เรียกน้องน้อง น้องบิมบิมครับ นั่น หาไอ้นั่นก่อน ถ้วยลอง ทุกคนหนูจะไปกินข้าวแล้วก็ทำงานไปพร้อมกันแล้วอะหนูแวะมาแค่นี้แหละค่ะ แวะมาให้หายคิดถึง เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวดึกดึกดึกว่ากัน แต่ว่าขอไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย About you?
Yes, I'm doing good as well. Where are you from again? I forgot where. Oh,
I'm from Thailand.
what? Everyone brings win streak to me. What is this? 7 win streaks, 8 win streaks, 10 win streaks. Celine Dion, hi. Why do you have so many win streaks?
เราได้แปดเราได้
Are you strong?
win 8ครั้งนะคะ หนูเพิ่งเห็น
Hello, Celine Dion. Terima kasih.
ทุกคนหนูขอ win 9แล้วกัน คืนนี้จะได้มา ต่อที่ 10
Tap tap layar kita semuanya. Everybody tap. What is it?
จะไม่ออกมันคนเร็วก่อนหนูจะไป หนูเพิ่งรู้ว่าตัวเอง win 8อ่ะตรงนี้ไม่เล่นดีกว่า
Celine Dion, thank you.
เอางี้ถ้าหนูแพ้หนูจะมาหาเขาอีกแต่ว่าถ้าวันนี้หนูชนะหนูจะไม่รับที่เขาเชิญหนูแล้ว นั่น FC
Oh, yeah. Yeah, that one. <laughs> Yeah. So funny, right? <laughs>
จะไม่ออก อ้าว
Yeah, super funny.
ก็ถ้าหนูแพ้หนูก็จะมาดวลกับเขาอีกอะปึ้งนั่นได้ทำงานได้ไหม เดี๋ยวถ้างานชิวขึ้น เดี๋ยวจะมาค่ะแต่ว่าอันที่งานเครียดๆอ่ะหนู
Tap tap layar guys. Tap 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 gitu banget. Nyamuk guys.
ต้องใช้สมาธิก็จะยังไม่ไลฟ์ไมเกรนขึ้นนั่นเวอร์มาก
Ah, Melissa live ya? Tadi live sih dia. Masih live kan dia kan ya?
ทุกคนไม่ใกล้เคียงเลย
Winnya pada ngeri-ngeri gak?
คือแฮกหลอดเลย
Three guys, everybody another trip.
ต้องมาไลฟ์แล้วไม่อยาก จะ PK กับใครละ
Another trip. 13 mawar guys. Everyone, we need 13 roses.
น่าจะใช่ค่ะหนูก็ไม่ได้ถามเลยอะขอบคุณพี่ซีคอนแชมป์นะคะพี่โตโต้พี่หยุดนะคะ
Ah,
What is your name again?
Abe typing, wait.
Fiki
Yes, Vicky is my name, Vicky.
or Oh, Fiki.
Abe, Abe. Typing, typing. Kita hajar. Kita hajar katanya guys. Oma. <laughs> Abe, relax.
ขอบคุณค่ะ
Oke. Abe.
โอ้โห ฝั่งนั้นมันรุนแรงเกินไปปะ <laughs> ดูดูดู
Kayaknya oh, kalau ini nggak terlalu bombastik ya dia ya.
ขอบคุณค่ะพี่ปิมี่ <gasps> เริ่มใกล้เคียงแล้วทุกคน เริ่มใกล้เคียงแล้ว
Abe.
<gasps>
Abe. <laughs>
Who is Abe?
Thank you so much.
ไม่ ได้แล้วทุกคนไม่ได้ละ
Melissa gas katanya. Oh, Abe melawan Melissa. Serius? <laughs> Serius? Wih, sarung mereka. Wait. Hey, wait, focus.
Now I'm obey.
This game focus. This game. This game focus.
คุณ
Jack!
เขาเป็นยูทูบ เบอร์มั้ง
Oh, Jack, thank you so much, Jack.
โอ้โห
Oh, man, Jack is here, bro.
ทุกคน คนส่งให้เขา ระเบิดเวอร์อะ
Abe is here. Jack is here. My brothers, thank you so, so
ถูกไม่ถูกรุ่น เอาก็เขามาทักให้หนูเล่นด้วยอะโหดจริงทุกคนตั้งแต่
much.
PK มาไม่เคยเห็นใครเยอะขนาดนี้เลย
<laughs> Abe, thank you. Jack, thank you so, so much. Thank you very much, Jack.
ขอบคุณค่ะพี่โตโต้คนนี้โนหนึ่งอินโดนีเซียจริงเหรอ
Guys, hey, kalian diam-diam dulu. Shh.
นี่คือ ณเดชน์เลยหรือ
Takut ada yang buat celah takutnya.
เปล่า
Ya, sabar dulu. Nasir, hopefully no one. Nggak ada ini ya, nggak ada yang ke ini.
อืมอืมคันหัวเลยจริง
Hancur win kamu ya, Bim ya. Kelar winmu ya, Bim. Black Shark, Ko Black Shark.
You Fiki, you are Indonesian, right?
I'm Indonesian, yes.
How to say hello?
Hello. Yes. It's a simple, very simple language actually. So, it's actually one of the easiest languages out there. It's not me saying it, not because I'm Indonesian.
อ่าฮะ
Actually, a lot of people, who love learning languages out there, they say, yes, Indonesian is a easy language to learn.
And how to say hi in Indonesian?
Hi, hello, hi, hello.
Why? I mean, in Thailand we say like สวัสดี
Why? Yes, easy, right?
Why do you make it hard when you can make things easier? Why do you have to make it harder for yourself, for your life? Oke,
เย้
hancur Bin kamu, Bin. Singa gitu? Nggak gitu kalau singa, Bin.
จริงๆมันมีใช่ป่ะทุกคนแบบ Selamat datang อะ
Oke, thank you. Dapat sarung tangan kita.
Thank you บ๊ายบาย
Thank you so much, Celine Dion. Oke, bye bye, Bim.
กินสุกี้ติดคอนั่น ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันดึกๆก็ได้หรือไม่ก็ ไว้ว่ากันโอเคไหมบ๊ายบายค่ะ สวัสดีว่าไงหนูก็ไม่รู้สรุป หนูก็จำไม่ได้ แต่มันมีนะทุกคน Selamat datang หรือเปล่า กลับมาไลฟ์ด้วยนะ เดี๋ยวดูอีกทีนะคะ ว่างานจะเสร็จทันไหม เพราะว่าพอหนูมาไลฟ์ตี 3พี่ๆก็จะทรมานกันนะตี 1ตี 2อะ <coughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไม่ไปรับค่ะ ทำงานค่ะ ทำการทำงานค่ะ บ๊ายบาย